จักรยานคันแรกของโลกในปีค.ศ. 1790 ชาวฝรั่งเศสชื่อคอมเต้เมเดเดอไซฟรักได้ประดิษฐ์พาหนะที่น่าสนใจขึ้นมา นั่นคือพาหนะที่ประกอบด้วยล้อสองล้อที่เชื่อมต่อกันด้วยไม้โครงที่นั่งมีรูปร่างคล้ายหลังม้าหรือสัตว์ต่างๆเหมือนจักรยาน แต่ไม่มีบันไดถีบและไม่มีโซ่เชื่อมต่อระหว่างล้อหน้ากับล้อหลัง ผู้ขับขี่จะใช้วิธีการไสด้วยเท้าในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ รถคันนี้ว่าเซเลริเฟอร์หรือเวโลซิเฟเรที่จากภาษาลาตินเซเฟอร์แปลว่าเร็ว และแฟร์แปลว่าบรรทุกว่าถือเป็นต้นแบบให้กับจักรยานคันแรกของโลกในสมัยต่อมาในปีค.ศ. 1816 ชาวเยอรมันชื่อคาร์ลเดรได้ทำการปรับปรุงรถเซเลริเฟอร์โดยเพิ่มชิ้นส่วนต่างๆเพื่อให้สามารถบังคับทิศทางได้รวมถึงการเพิ่มที่นั่งที่ติดสปริงแทนที่จะนั่งบนโครงไม้ที่เชื่อมระหว่างล้อ ดังนั้นจักรยานคันนี้ถือเป็นจักรยานคันแรกของโลกได้ทันทีที่ได้ถูกปรับปรุงให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในปีค.ศ. 1839 มีช่างทำเกือกม้าชื่อว่าเคิร์กแพทริกแม็กมิลแลนได้ต่อยอดจักรยานรูปแบบนี้ โดยเพิ่มก้านบันไดที่ล้อหน้าเพื่อให้ผู้ขี่ได้บันก้านบันไดนี้และบังคับตัวรถได้โดยที่เท้าไม่แตะพื้นและให้ชื่อจักรยานคันนี้ว่า Hobbit Horse จากนั้นจักรยานก็ได้มีการพัฒนาขึ้นตามยุคสมัย ทั้งการออกแบบตัวโครงให้มีน้ำหนักเบาขึ้นการใส่โซ่ระหว่างล้อหน้าและล้อหลังเพื่อให้ผู้ขับขี่ออกแรงปั่นได้น้อยลงการใช้ล้อยางมาแทนล้อไม้จนถึงในยุคปัจจุบันที่มีจักรยานหลากหลายแบบหลายประเภท ตั้งแต่จักรยานถูกๆเพื่อใช้ขับขี่ทั่วๆไปจนถึงจักรยานหลักล้านบาทที่เป็นจักรยานเพื่อใช้ในการแข่งขันแต่จักรยานในหลายๆรูปแบบในสมัยนี้ก็ได้มีต้นแบบมาจากจักรยานคันแรกของโลกที่ทำจากไม้และมีแค่ล้อสอง ล้อแล้วใช้เท้าไถเพื่อให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้ามาก่อนฝากติดตามชมต่อไป